วัสดีจ้า ยายจาไมก้าพาม่วน <laughs> มื้อนี้ยายมาหาเห็ดกับสาวเจยเด้อจ้า จ้า ตาทองเด้ ตาทอง
สวัสดีครับ
ครับ สาวเจยมาแล้วเด้อจ้าเด้อ ยายบ่ทันสาวเจย
พี่น้อง เห็ดโพน
มาแล้วเด้อจ้า มาแล้วเด้อ กำลังจุ่ม กำลังจุ่ม ดอกแรกแหกหมานเด้อจ้าเด้อ ให้หมานแน่เด้อ เจ้าที่เจ้าทางก็ได้
หมาน
เจ้าโคกเจ้าป่า จ้า ดอกที่สองเด้อจ้า หมาน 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 พ้ออีกเด้อจ้า ดอกหนึ่ง เห็ดดินเด้อจ้าเด้อ ดอกใหญ่งามเด้อจ้า ข้าวแป้งดอกหนึ่งเลยเด้อพี่น้อง
เห็ดดินพี่น้อง เห็ดดิน
เออ แจ๋วแจ๋ว อีกแล้วเด้อจ้าเด้อ กูขวัญ นี่ดอกแรกแหกหมานเด้อ เห็ดโพน เห็นบ่พี่น้อง อุ้ย บัง บัง เปิดออกใกล้ๆ นี่เขา เออ งาม งามเด้อพี่น้อง เออ เออ ดอกใหญ่
ดู
พี่น้อง ดอกใหญ่ งาม งาม
งามที่สุดเลยพี่น้อง
เออ หมาน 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 โอ้ หอม ดอกแรกแหกหมานเด้อนี่ เอ้ย ยายมากับสาวเจย คันบ่ได้มื้อนี้ สาวเจยเอารถใหญ่มาเด้อจ้าเด้อ ดอกหนึ่งอีกแล้วเด้อจ้า อยู่ใกล้อยู่ ยายบืนเข้าไปบ่ได้ เก็บ เก็บ เห็นเห็นอยู่จ้า เก็บ เก็บ เฒ่าเก็บ อุ้ย
ดินตกดิน โอ้ จกมือ มันเฒ่า
ให้เฒ่าให้ เบิ่ง เบิ่ง เอาเห็ดนั่นก่อน เห็ดข้าวแป้ง เห็ด
เห็ดโพน
เห็ดโพน อุ้ย ดอกงามเลยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเด้อ อุ้ย งามเลยพี่น้อง มาเด้อ มาเก็บกับยายเด้อ
นั่นเห็ดหยัง
จ้า อยู่ใกล้กัน เห็ดหยังน้อนี่ อุ้ย เห็ดโพนเฒ่า เห็ดโพน เห็ดโพนขาว โอ้ย เก็บเอง <laughs> มันงาม ตันตูลูเลยพี่น้อง
ดอกตุ่มๆ เนาะพี่น้องเนาะ
เด้อจ้าเด้อ เห็ดปวก มาแล้ว มาแล้วจ้า พ้ออีกแล้ว เห็ดปวก นี่ เห็ดปวกดอกงาม โอ้ย ตาทอง ดอกงามเนาะ เห็ดปวก ปวกตาใหญ่ครับ นี่ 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 ใหญ่คือกันเลยเว้ย พ้อคือกันเลยเว้ย เอาเก็บ เอาเก็บ เก็บ เก็บ เอา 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 มันจะไปทางเขาที่เฒ่า เอา เอา
โอ้โห คอหัก
เห็ดขี้เถ้าเจ้า เห็ดขี้เถ้า
เห็ดขี้เถ้า เก็บ พี่น้อง
เก็บ เก็บ เถ้าเก็บ พ้ออีกแล้ว มานมาน
เนาะ
เฒ่า พ้อบ่ นี่ นี่ ข้อยพ้อไว้แล้วนี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่เฒ่า
เฮ้ย เจ้าเห็นอยู่ไส
เห็นบ่
ดอกนี่นะ
เออ เห็ดหยังนะเฒ่า เปิด เปิด
เห็ดโคนเขาไข่เขียว
เปิด เฒ่า เปิดออกกว้างๆ
ไข่เขียวเด้อพี่น้อง
ไอ้ อู้ย เป็นหูเป็นตาเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย อู้ย งามงาม เห็ดไข่เขียว เออ มาเด้อ มาเก็บกับยายเด้อ ยายได้มาหาเห็ดละยายเออ
ไข่เขียวเด้อพี่น้อง
เอ้ย เห็ดโพนเขียวแหม มันไปทางเพิ่นหมดแล้ว นอนลองงองเลยแหม อุ้ย มันก็พอได้อยู่แม่เฒ่านั่น พอได้อยู่ดอกพี่น้อง พอเอาอยู่เนาะ หอมดี พี่น้องเอ้ย ไปทางเพิ่นหมดเลย ลองงองเลย โอ้ย ไปทางเพิ่นหมด อุ้ย พ้ออีกแล้วเด้อจ้า เห็ดโพนเจ้า เห็ดโพน ดอกจูมงามๆเลยเฒ่า เอ้า ยกขึ้นเบิ่ง เฮ้ย ไปเบิ่งขามัน นี่ เอา ยืดแล้วก็พลิก พลิก เออ ไปเบิ่งพลิกเบิ่ง โอ้ย ขาอ้วน มาเอากับยายเด้อ
งามเนาะพี่น้อง
เอง งามอยู่ดอกพี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้า มานมานมาน
เด้อพี่น้อง ดอกหนึ่ง
เห็ดโพน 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 โอ้ย ไหนเห็ดข้าวแป้งตัวนี้ ว่าแต่เห็ดโพน โอ้ย เก็บงามเนาะเจ้าเนาะ งามดอกงามเนาะ
งามเด้อพี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ไปกันแล้วพี่น้อง ดอกหนึ่ง ดอกงามคือเก่า
โอ้ หอมเห็ดโพน
เอ้ย
เงา
นะ <laughs> พี่น้อง เห็ดแบบนี้ฮู้กินบ่นี่ เขาเอิ้นเห็ดหยังเต็มอยู่นี่ เป็นป่าอยู่นี่พี่น้องเอ้ย เห็ดหยังน้อนี่น้อ ฮู้กินบ่ มันเป็นเห็ดคือกันเด้นี่ โอ้ คือผักชีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นละแซวเลย พูนพี่น้อง เป็นป่าอยู่นี่ โอ้ย พ้ออีกแล้วดอกหนึ่งจ้า นี่เด้เห็ดไข่เขียวพี่น้อง ตาทองไป มาเก็บเอาเด้อตาทอง เห็ดไข่เขียว มาแล้ว มาอีกแล้ว เห็ดอันนั้นฮู้กินบ่เนาะ บ่หันฮู้กินก็บอกยายแหน่เด้อ ยายบ่ได้เก็บเอา ยายเอาแต่เห็ดโพน <laughs> เห็ดดินเด้อจ้าเด้อ เห็ดข้าวแป้งเด้อจ้า พ้ออีกแล้วจ้า ให้เฒ่าให้หมานบ่เฒ่า เห็นบ่ เห็ดหยังล่ะเฒ่า ให้เฒ่าให้
พี่น้อง
ให้ เออ หมาน หมาน หมานอีกแล้ว
เห็ดดินพี่น้อง
งามอยู่ นี่ดอกหนึ่งแล้ว ดอกใหญ่ ดอกงามอยู่ ไปพุ้นเฒ่าพุ้น พุ้นเฒ่าแม่นบ่ ไปเก็บมาเด้อเฒ่าเด้อพุ้น
มันเฒ่าแล้วพี่น้อง
เฒ่านะ เอาบ่ พอเอาบ่เอาก็ยาว เออ เอาบ่ได้ เก็บเฒ่าเก็บ เห็ดดินเด้อพี่น้อง หาเบิ่งเฒ่า เออ งามอยู่ตัวนี้ เก็บ เก็บ เฒ่าเก็บ ตัวนี้เด้ เอา เอา
งามปานใดดอกพี่น้อง
เออ เอา เฒ่า เอา
นี่แดงดอกนี่
เออ เอาดอกนี้นะ ออกเป็นหมู่อยู่เนาะ เออ
ดอกนี่พี่น้อง
ไห ไห เดี๋ยว เดี๋ยว
สองดอกคู่กัน
เออ สองดอกพี่น้องเด้อ งามอยู่
เก็บซะเจยเก็บ
เก็บ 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 เห็ดโพนนะ
เออ
โอ้ ดอก
นี่ เห็ดเน่าให้เจ้า
นะโอ้ย
เออ เห็ดเผิ่ง
เห็ดจังซี่ก็แนมเห็นอยู่นะ
อุ๊ย
ยายแนมบ่เห็น
เห็ดเผิ่งหวานเลยนะ
นะ เออ สองดอก เก็บมาเถอะ เก็บมา
สองดอกเด้อพี่น้อง เก็บ ดอกงามๆ สวยๆ
ล้วนๆ ครับ ล้วนๆ เลยแหละมื้อนี้ ชัวร์ๆ เลย เอาเก็บเอาเห็ด
เป็นเห็ดดินเด้อพี่น้อง
นี่เด้เฒ่านี่ จู้มัน แม่นบ่ แม่นบ่เฒ่า
เห็ดปวก
นะ เห็ดปวกนะ
จับดอกหักเลย
เห็ดปวกติเฒ่า หาหมู่มันมึง หาหมู่มันเฒ่า
เห็ดปวก
ฮะ
เห็ดปวก
เห็ด พ้อเห็ดปวก
น่ะ
พ้อเห็ดปวก พ้อเห็ดปวก เฮ้ย
มาเต้าผีเด้อพี่น้อง
เออ
โอ้ย ปวกจิก ปวกจิกดอกหนึ่งคอหักเลย
พ้อบ่เฒ่า ไห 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 เฒ่า ไห
อุ้ย ใกล้มาก่อน
ใกล้มาแล้ว โอ้ โอ้โห ติเนาะ
โอ้โห เห็ดข้าวแป้ง
โอ้ จ้า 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 เก็บตัวนี้ก่อนเฒ่า
ข้าวแป้งเด้อพี่น้อง
เก็บมา เก็บมา เก็บเด้อพี่น้องเด้อ มาเอานี่ยายเด้อ เอ้ย หมาน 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 แข็ง แข็งนี่ เก็บ เก็บ เออ โอ้โห จู้มันตัวนี้ ดอกงาม ดอกงามเด้อพี่น้อง เก็บเอา เก็บเอาเฒ่า เอา เอา เอานี่ดอกจู้มัน ดอกงาม เอา เอา ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง โอ้ย ได้อยู่ พ้ออีกแล้วจ้า ดอกกำลังงามๆ เออ เหลือแต่ขาก็เอาเฒ่า งามคือกัน
งามเบิดเนาะพี่น้อง
เอาเด้อพี่น้อง เห็นบ่ โอ้โห มันบัง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ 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 นี่ก็เป็นดอกงาม ดอกใหญ่ๆ ส่ำเห็ดโพนเลยเนาะเฒ่าเนาะ
ดอกงามขนาดเลยพี่น้อง ขายาวๆ สูงๆ
มาเบิ่ง สูงอาดลาดคือเจ้าของเนาะ
นี่หยัง
เฒ่า เอ้า เห็นบ่ ดอกงามบ่
งามครับพี่น้อง
มาพี้นี่เจ้าดอกหนึ่ง ใกล้ๆ กันพี่น้อง เห็ดขาวเด้อจ้าเด้อ
ดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง
เก็บ เก็บ เฒ่าเก็บ
เก็บมาแล้ว
เฒ่างามงาม เออ เอา เก็บ เก็บ เร็วดอกหนึ่งจ้า ดอกงามๆ นี่ดีเนาะ งามมันนะพี่น้อง งามงาม พ้ออีกแล้วจ้า เห็ดขาว พี่น้องเด้อ ดอกงามน้อยๆ งามเด้อจ้า เอ้ย เข้าบุกเข้ามาพ้อเห็ดโพนดอกใหญ่ งามๆ พี่น้อง อู้ <laughs> บื้อ บิดขาดเคิ่งเลยพี่น้องเอ้ย อู้ เนาะ พี่น้อง ผ่าวหลาย เขาไปหิจากอะ เอ้ย หักขาดเคิ่งเลยแม่เฒ่า โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ตาทอง โอ้ย เจ้ย พ้อเห็ดโพนเด้อพี่น้องเด้อ คันแม่น หนึ่ง สอง สาม เปิดผ้าอก อู้ย เห็ดโพนขาวเด้อพี่น้อง อุ้ย ดอกใหญ่ ดอกอ้วน ดอกงามแท้เนาะพี่น้อง อุ้ย แน่ แม่นหยังน้องกินนี่ วิ่งเลยวะพี่น้องเอ้ย เอ้ย มาเด้อ มาเด้อ เจ้ย เจ้ย มาเก็บ งาม งาม งาม
งาม งาม
ไป เอาไป อุ้ย ดอกงามตัวใหญ่ อันนี้เอาใส่ เอาใส่ ปิด เอาละ อุ้ย เห็นบ่ละเฒ่า ให้เบิ่ง หาเบิ่ง ให้ โอ้ โอ้ย ตัวนี้เจ้า อุ้ย คือเจ้าพ้อดอกงามมาแท้ ดอกใหญ่มาแท้เฒ่า เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งงามๆ เบิ่งเอาออกดีๆ เบิ่งนี่
อุ้ย ขามัน
เอ้ย เห็ดไข่ขาวเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเก็บมาเด้อ เอ้ย
งาม ดอกงาม ดอกงามขนาดเลย
อุ้ย เอาใส่หน้าเจ้าเบิ่ง หอมบ่เฒ่า หอมบ่
หอม
เจ้า ดอกหนึ่งเจ้า เห็ดกะทิ มาเก็บ มาเก็บเฒ่า เห็ดกะทิ เอา เบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ดอกงามเนาะ แม่นเห็ดกะทิบ่ล่ะเฒ่า เบิ่งดีๆ เบิ่ง สิ เอ้ย เห็ดกะทิ อุ้ย มันเป็นกะทิเลยเนาะ เจ้า อู้ คือมันบ่เป็นหมู่ว่ะ น้องนี่ เห็ดขาวหมานหมาน เห็ดดินดอกงามเนาะเฒ่าเนาะ เฮ้ย หมานหมานเด้อเจยเอ้ย เห็ดหยังล่ะเฒ่า เห็ดโพนขาวบ่เฒ่า
เห็ดดิน
นะ
เห็ดดิน
โอ้ คือดอกงามแท้
ดอกใหญ่พี่น้อง
อุ้ย นี่เจ้าดอกหนึ่งเฒ่า เก็บ เก็บเฒ่าเก็บ นี่ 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 เอ้า เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเอา
นี่ก็เห็ดดินเลยพี่น้อง
งามงาม โอ้ เป็นป่าเลยเนาะ เอ้ย เก็บรัวๆ เลยพี่น้องเอ้ย ปวกพี่น้อง เห็ดปวก พอแล้ว โอ้ย สิเป็นต้นใหญ่ต้นงาม หัก งามเด้อพี่น้อง งามเด้อ
แม่น
แม่นบ่ เห็นบ่
ว่ามันบ่แม่น
เห็นนะ โอ้ย ว่าแต่หมู่เห็ดปวกนะเฒ่า เห็ดปวกก็ อ้าว พ้ออีกแล้วดอกหนึ่งจ้า งานมาอีกแล้ว โอ้ย หลายเนาะเจ้าเจยเนาะ
หลายแล้ว คนหมาน
ให้เบิ่ง
นี่ ของกัน
นี่ คนหมานนี่ หมานแต่ขา
ไปพ้อเห็ดปวกหมู่หนึ่ง พ้อแต่ขา หัวมันหลุดออก
อันนี้กดลูกวิดบ่ทัน ยายก็หัวเราะ ยายเดี๋ยวมา ยายก็ม่วนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> พ้อบ่พ้อ ยายก็ไปเรื่อยๆ เสียลูกวิด หายายแน่ หาย ก็หาย ก็นึกคือเห็นห่างๆ ก็หายสนว่ะ จ้า เออ พ้อแล้วนะเฒ่า ถ่าข้อยแน่ ถ่าข้อยแน่ ตาทอง โอ้ย มัวแต่เอิ้นหาตาทอง มาหาพ้ออยู่นี่ ย่างใกล้กันเด้อพี่น้องเด้อ
เห็ดโคนพี่น้อง
เห็ดไข่ขาวเด้อพี่น้องเด้อ งามงาม
หลังเขียวน้อยๆ อ้อม
ๆ เอ้ย
ทั้งพี่พี่น้อง
งามงาม ให้เบิ่งเฒ่า ให้เบิ่ง เอาใส่ในกระตาเบิ่ง
ใส่กระตาเหรอ
เอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ พอกินพออยากอยู่
ใส่กระตา
ยายได้มา ยายก็หัวเราะอักอัก สาวเจยชวนมาจ้า มากับขารถขาว พี่น้อง ยายพ้อเห็ดหยังนี่ หัวแดงมึงคืงเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย ยายบ่ฮู้เห็ดเด้อ สิไปถามสาวเจยก่อน อู้ เห็ดเผิง ตัวนี้แบบนี้เห็ดเผิงนะจ้า โอ้ หัวแดงมึงคืงเลย พี่น้อง ถ้ากลางดำปื้อๆ งามคือเก่า เห็ดจ้ะ เห็ด ค่อยเล็มไปซะแล้ว แม่เห็ดโพน เห็ดโพนบ่ โอ้ เห็ดดินนี่เด้ ตัวหนึ่งก็ไปอันนี้หมดแล้วนี่ เปิดตัวนี้เบิ่ง เฮ้ย
ตัวหนึ่งก็ไปแล้วล่ะพี่น้อง
เก่าเลยเนาะเฒ่า เอ้ย เห็ดตองใหญ่ที่เฒ่า โอ้ย
ตองพี่น้อง
งามงามเนาะเฒ่าเนาะ งาม อุ้ย สองดอกคู่กัน
คู่เลยพี่น้อง
เจอกันเป็นคู่คู่ คู่ใครคู่มัน เอ้ย ได้หลายอยู่
อย่างงามเลยเนาะ
งามเนาะ ดอกงามจังเนาะ ให้เบิ่ง อุ้ย เห็ดหยัง อุ้ย ดอกงามแท้เนาะพี่น้อง เออ คันฮู้กินนะมึง แจ๋ว เออ เห็ดหยัง เห็ดหาดเด้อพี่น้อง นี่เห็ดหาด เห็ดหาดเขากินได้เด้อพี่น้อง นี่ ตัวนี้เห็ดหาด เห็ดหาดงามเด้อนี่ ยายก็สิเก็บไป กินได้เด้อจ้า เห็ดหาด อีกแล้ว เห็ดขาวพี่น้อง เห็ดดิน เห็ดขาว อุ้ย พ้ออีกแล้วเด้อจ้า ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง เห็ดปวก ดอกแรกแหกหมานอยู่โคกใหม่เด้อจ้า ย้ายมาโคกใหม่แล้วเด้อจ้า โคกที่สองเด้อจ้า อุ้ย หอมเห็ดแม่เฒ่า
หอมตัวเห็ด
นะ ว่าแต่อยู่แถวนี้เด้ ดอกที่สอง เห็ดข้าวแป้ง คือว่าเห็ดดิน ผักเม็ด ผัก <laughs> งามงามงาม มาเด้อพี่น้อง มาเก็บผักเด้อนี่ งามงาม อุ้ย ไปแจ่วลาบแม่พี่น้องเอ้ย อุ้ย มีแต่ยอดงามๆเลย เอาบ่เจ้ย พ้อเห็ดโพน เห็ดเขาไข่ <laughs> พี่น้อง บ่แม่นเห็ดเขาไข่ดอกจ้า เห็ดขาว ดอกงามงาม หาแน่เด้อจ้า พ้ออีกแล้ว หมานหมานพี่น้อง พ้อสองดอกอีกแล้วเด้อพี่น้อง โคกใหม่เด้อพี่น้อง โคกที่สามเด้อจ้าเด้อ
เห็ดดินเด้อพี่น้อง
เก็บเห็ดดินเล็มไปซะเลยพี่น้องเอ้ย มาโคกใหม่แล้วเด้อจ้าเด้อ เออ โคกที่สามผ่านไปแล้ว เห็ดดินเด้อจ้า มาเด้อ มาเก็บในยายเด้อ พ้ออีกแล้ว ดอกที่สอง เห็ด อันนี้ เห็ดดินเด้อจ้าเด้อ ป่าที่สาม ดอกที่สองแล้วจ้า ดินพ้ออีกแล้วเด้อจ้าเด้อ อุ้ย งามอยู่ดอกนะเฒ่าเนาะ
งาม คน
โอ้ย
มาเก็บก็
ม่วนเด้ แต่มาป่ามาดงม่วน อุ้ย แต่พอกินพออยากอยู่เนาะพี่น้องเนาะ งา <laughs> ยายว่าแต่เห็ดโพนน้อย โว้ย เก็บเร็วสั่ง ว่าบ่แม่นเห็ดกินเขา บ่แม่นพี่น้อง เพิ่นว่า <laughs> แม่นหยังเฒ่า โอ้ย เห็ดข้าวแป้งเด้อพี่น้อง เห็ดดินเด้อพี่น้อง จั่งใดก็เล็มเก็บไปเนาะเฒ่า เก็บรัวๆเลยมื้อนี้ แข็ง เห็ดแอกแตกเลยว่ะ
แขน แขน
แขนแอกแตก <laughs> เออ เจออีกแล้ว มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเด้อ อุ้ย นี่เด้เฒ่า นี่เฒ่า นี่ นี่ เออ นี่ นี่ เก็บมาดอกนี้ก่อน นี่ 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 เอา เก็บมาดอกนี้ก่อนเฒ่า
ดอกนี้ก็ดอก
เออ เห็ดขาว เห็ดดินจ้า เก็บรัวๆไปเลยจ้า มาเด้อจ้า มาเก็บนำกันเด้อ เออ กำลังจูม กำลังฮัก กำลังหอม กำลังน่ารัก มีอยู่สามดอก สี่ดอกจ้า จุ่มๆ มันเก็บจ้า เก็บเฒ่า เออ <laughs> เออ มาอีกแล้วจุ่มหนึ่งจ้า พี่น้องเอ้ย สิออกจากป่าทันบ่ล่ะ โอ้ย เจ้ย สิออกจากป่าทันบ่ล่ะ ไปเด้อ ไปเด้อ แล้วเฒ่านั่งถ่าจนเมื่อย อุ้ย มากู้ขวนมาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดไข่เขียวพวมหมาน แหลกแหกหมานโคกนี่ ดอกแรกแหกหมานเด้อจ้า หมานแล้วจ้า
ดอกน้อย
ๆ เออ พี่น้องเอ้ย มืดตึบมาเลย ในโคกในป่าพี่น้องเอ้ย เสียงฟ้าฮ้องนี่ อุ้ย ย่างไปทางไหนล่ะเฒ่า โอ้ มืดตึบมาเลย มื้อนี้บ่แดด หักเอา ฮ้อน ฟ้าฮ้องอยู่ อึมอึมอึมอยู่ มันยังเฒ่า ถ่าข้อยแน่เฒ่า โอ้ ออกจากป่าได้แล้วเด้อจ้าเด้อนี่ <laughs> ว่า ยังฟ้าฮ้องทึมทำทึมทำอยู่ คันชอบคลิปยายคลิปนี้ ยายมาหาเห็ดในสาวเจย จ้า คันชอบคลิปยายคลิปนี้ก็ให้กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นำเด้อจ้าเด้อ
มามื้อนี้หมานๆอยู่จ้า
หมานๆอยู่จ้า
บ่ได้แกล้ง
จ้า ตัวนั้นของ
อันนี้ของสาวเจย
ของสาวเจย
อันนี้ของตาทอง
นั่น
อันนี้ของ จ้า กานิกาชาแนลค่ะ
จ้า
อันนี้แหละ
จ้า อย่าลืม
ไปเมือเลยค่ะฝนสิตก
จ้า
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดตะไคร้นำเด้อจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ ให้อยู่ดีมีแฮงหมดทุกคน
สวัสดีครับ